สามแซบค่ะ แซบแรกนะคะ จบไปแล้วกับ มุมมองของ Image Consultant นะคะ หลายคนอาจจะรู้จะไม่ได้รู้สึก ให้ความใส่ใจกับผลิตภัณฑ์ พวกนี้มาก เพราะว่าส่วนมากอ่ะคนจะโฟกัสเรื่องของ Essential Oil นะคะ แต่ จะบอกว่าไอ้พวกผลิตภัณฑ์ <coughs> Hair Care แล้วก็ Skin Care อะไรพวกเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันใช้ง่ายแล้วมันก็มีส่วนในชีวิตประจำวันของเรามากเลย ทีนี้แซบแรกผ่านไปแล้ว เรามาดูแซบที่สองกันบ้างค่ะนะคะ ฟังทัศนคติของ Image Consultant ไปแล้วนะคะ ทัศนคติต่อมาจากแซบที่สองนะคะ ก็ รับรองว่าไม่ธรรมดา บีบอกเลยว่า เอ่อคนไทยไม่กี่คนนะคะ ที่ที่ที่บีรู้จักอ่ะแล้วทำแล้วแล้วมีงานอย่างนี้นะคะ มีโปรไฟล์แบบนี้ เพราะว่า เอ่อแขกรับเชิญท่านที่สองเนี่ยค่ะ คือเหมือนกับเครื่องราชเธอยาวมากอ่ะนะคะ เธอเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นคุณครูสอนเลขที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ยังสอนเด็กเล็กอีกนะคะ แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือเป็น belly dancer หรือว่าเป็นนักเต้นระบำหน้าท้องค่ะ ไม่ใช่เต้นอยู่ที่บ้าน เธอเดินทางไปเต้นทั่ว Southeast Asia นะคะ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เอ่ออะไรอะญี่ปุ่น อะไรมุมมองหรือมีทัศนคติยังไงที่จะนำมาฝากเราในวันนี้นะคะ ขอเชิญพบกับคุณพรสรันนรินทร์สรศักดิ์หรือว่ามิสโจได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่บีค่ะ แล้วก็ต้องก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณแพรวนรินดาด้วยนะคะ คุณพลอยคือผู้ที่เกี่ยวดิฉันเข้ามา <laughs> ในวงการออยต้องขอบคุณมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือเวลาเราเจอกันเนี่ย เราก็จะมีเรื่องคุยกันมากมายใช่ไหมคะ ชอบกลิ่นอย่างที่คราวที่แล้วเราได้คุยกันเนาะ แล้วเรื่องแชมพูเนี่ยขอเมาเรื่องแชมพูก่อนค่ะ ตอนแรกสุด โจกดไปดูแล้วล่ะแชมพูถามคุณพลอยช่วงเข้ามาแรกๆเลย คุณพลอยขาซื้อแชมพูดีไหมคะ คุณพลอยบอกคุณโจอย่าเพิ่งซื้อ ให้พลอยใช้ก่อน สิ่งนี้เลย ขอบอกว่าสิ่งนี้เลย ให้พลอยใช้ก่อน เอาจริงพลอยก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน เพราะว่าเราอ่ะมีปัญหาเหมือนกัน ในขณะที่คุณพลอยเป็นคนที่อ่ะมีรังแคมีอะไรใช่ไหมคะ โจเป็นคนที่ต้องบอกว่าตัวเองโชคดีอย่างหนึ่งว่าหน้าเนี่ยเป็นคนที่ใช้อะไรก็ไม่ค่อยแพ้ ทุกอย่างแพ้อยู่ที่หนังศีรษะหมดเลย มันเด้งขึ้นไปแพ้ข้างบนนี้หมดเลย แพ้แม้กระทั่งแชมพูเด็กอะค่ะ แพ้แบบแพ้น่ากลัวมาก ทุกครั้งที่ไปร้านทำผมอย่างโจเป็นแดนเซอร์เมื่อก่อนเนี่ย เวลาที่เราเราต้องไปทำผมก่อนไปโชว์โจจะลุ้นมากว่าแบบใช้แชมพูอะไรเนาะอะไรเงี้ยจะจะจะลอกไหมโจเคยไป ทำผมที่ร้านเนาะแล้วก็แบบเป็นร้านแบบร้านชื่อดังแหละ แล้วเขาก็ใช้แชมพูเราเล็งแล้วว่าแชมพูดีแชมพูยี่ห้อดีอ่ะ เข้าไปอ่ะสระตอนสระเราก็รู้แล้วว่าพอพอแชมพูมันโดนศีรษะเราเรารู้แบบ มันร้อนอ่ะ มันแบบวุบขึ้นมาแล้วว่าอุ๊ยเอาไงดี จะหยุดดีหรือจะไปต่อ แต่ฉันต้องโชว์ ฉันก็ไปต่ออ่ะสระไป แต่ก็จะบอกว่าพี่คะไม่เกานะคะอะไรแบบเนี้ย พอเราไดร์ผมเสร็จเราไปโชว์อ่ะคือมัน มันคันหัวจนแบบ ทำยังไงดี <laughs> จะเต้นแล้วอย่างเงี้ย ก็ต้องยอมโชว์ไปทั้งอย่างนั้น แล้วก็ต้องแบบอะไรเงี้ย แล้วเสร็จเพื่อนบอกเอ้ย หัวเป็นอะไรอ่ะ คือตรงเนี้ยค่ะ ไล่ไปเลยนะคะ เหมือนใส่หมวกอาบน้ำแล้วถอดออกอะค่ะ เป็นรอยแดงๆ หมดเลย แล้วก็แบบ ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาก็คือแบบโจเต้นมาแบบสิบปีแล้วเงี้ยคือสิบเป็นเวลาสิบปีที่จะต้องมาลุ้นว่าแชมพูที่เราซื้อมาในแต่ละตัวเนี่ย จะทำอะไรกับศีรษะเราได้บ้าง พอถามคุณพลอยคุณพลอยบอกหยุดก่อนค่ะ คุณโจรอก่อน เดี๋ยวพลอยใช้ก่อน แล้วคุณพลอยก็หายไปเลย ทิ้งโจรอนานมาก โจก็แบบแล้วฉันล่ะ แล้วฉันล่ะคะทำอย่างไรอ่ะต้องบอกก่อนว่าพอมีช่วงโควิดเนาะ โจก็จะไม่ค่อยเต้น แต่ขอย้อนเล่าเรื่องเต้นนิดนึงว่าทำไมแชมพูมันมีความสำคัญกับกับนักเต้น และโดยเฉพาะนักเต้นระบำหน้าท้อง การเต้นระบำหน้าท้องนะคะ มันมีสองแบบ แบบแรกคือแบบที่ทุกคนเคยเห็นแบบที่ปล่อยผมสวยๆ ใส่ชุดเป็นอียิปต์สวยๆนั่นนะคะเขาก็จะปล่อยผมเต้น เวลาเต้นเขาก็จะสะบัด แน่นอนทุกคนจะเข้าใจว่าผมสวยเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ แต่โจเต้นระบำหน้าท้องแบบที่เขาเรียกว่า tribal มันจะเป็นแบบลักษณะของชนเผ่า ที่เวลาเต้นอ่ะเขาจะเน้นพวกเครื่องศีรษะ ดังนั้นเราอ่ะหนึ่ง จะมัดผมขึ้น จะรวบผมขึ้น แล้วจะประโคมเครื่องเงินทุกอย่างที่เขาใส่อูฐแขกอะค่ะ อยู่บนหัวเรา สิ่งที่มันเกิดขึ้นเครื่องเงินพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่สะอาดนะคะคุณขา มันอยู่บนหัวเราเนี่ย แล้วพวกโจแต่งตัวเนี่ยคือเตรียมตัวในการเต้นสองชั่วโมงนะคะ เต้นสามนาที เตรียมตัวสองชั่วโมงเต้นสามนาที แล้วอย่าลืมว่าต้องไปรอคิวอีกไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง เมื่อก่อนนี้ตอนโจไปโชว์ประเทศแรกๆคือฮ่องกง โจไปโชว์ฮ่องกงสระผมก่อนเลยจ้า สระผมเลย แล้วก็แบบเอาแชมพูไปเองสระผมแล้วก็มัด พอผมมันลื่นนะคะ เครื่องเงินทุกอย่างมันไม่สามารถอยู่บนหัวเราได้ ดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยว่าถ้าคุณเห็นนักเต้นระบำหน้าท้องไปเปิด YouTube แล้วเขาเขียนว่า tribal belly dance นะคะ เครื่องหมดทั้งหมดเราจะต้องงดสระผมอย่างน้อยหนึ่งวันถึงสองวันนะคะ เพื่อให้น้ำมันบนผมและผมมันเป็นก้อนๆนะคะ ทุกอย่างมันจะได้เกาะ ซึ่งแบบบอกความลับแล้วมันจะรู้สึกแบบ dirty มากใช่ป่ะ มันจะแบบ แล้วนึกสภาพเราต้องไปเต้นใกล้ๆคนดูอ่ะ มัน มันน่ากลัวมากเลยนะคะ มันเสี่ยงมาก แล้วยิ่งบางทีเราเราเดินทางอย่างเงี้ย เคยคุยพี่บีฟังกับคุณพลอยฟังว่าโจเนี่ย dry shampoo เนี่ยนะคะ อยู่บนหัวคือแบบ แทบจะตลอดเวลาที่ไปทริป ฉีดแล้วเขย่าอีก เพราะว่าบางทีมันไม่มีเวลาที่เราจะต้องไปสระผม แล้วถ้าเราสระผมแล้วเราไป train หรือไปเต้นเหงื่อมันออกปนอ่ะเหงื่อด้วยน้ำด้วยกลับมานี่คือแบบไม่เหลืออะไรเลยจริงๆโจตัวโจเองก็เข้ามาฟังความรู้เรื่อง oil แล้วก็แบบถ้ามันใช้ได้ขนาดเนี้ยมันต้องใช้กับผมได้ดิมันต้องใช้กับผมได้เอาตัวที่ใกล้ใกล้ตัวเราที่สุดเรารู้ดีที่สุดว่าเขาใช้กับกับผมก่อนเนาะ ทรี ที Rosemary เอาไปก่อนเลยจ้ะเพราะอันเนี้ยมันมีมันมีแชมพูที่มีส่วนผสมพวกนี้อยู่แล้วเราทำไงล่ะผสมแชมพูดิฉันนี่แหละค่ะอ่าเราก็ไปผสมแชมพูเราเลยหยดลงไปแล้วเขย่าพอเขย่าจะบอกว่าได้กลิ่นอ่ะแชมพูตัวจะไม่ใช้แชมพูที่ขายตามท้องตลาดเนอะมันจะต้องเป็นแชมพูที่แบบสมุนไพรไม่มีกลิ่นอะไรแบบนี้ค่ะพอหยดลงไปปุ๊บเนี่ยมันได้กลิ่นโรสแมรี่ได้กลิ่นแบบ ทรี ที ขึ้นมาก่อนเลยต้องบอกว่าวึบแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันนิ่มอ่ะมันนิ่มแต่มันก็ยังไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากเพราะเราเองก็งงนู่นนี่นั่นขออ่านเพิ่มเติมนิดนึงว่าเราจะทำยังไงดีในระหว่างรอให้ผมเรามันยังคงอยู่ได้แล้วมันไม่ร่วงแล้วเราไม่แพ้เพราะเราก็อยากรักผม Clary Sage ช่วยชีวิตดิฉันมากค่ะ Clary Sage ค่ะหยดลงไปด้วยค่ะ Clary Sage เนี่ยเขาจะมีตัวที่เรียกว่า Linalyl Acetate ซึ่งตัวเนี้ยมัน boost hair growth มัน boost ความการเติบโตของเส้นผมแล้วมันช่วยทำให้เส้นผมแข็งแรงนะคะแล้วตรงเนี้ยโจเอาไป mix กับไม่ได้ mix กับแชมพู mix กับครีมหมักผมเป็นคนไม่ชอบใช้ครีมนวดแต่เป็นคนชอบหมักผมโจเอาไป mix กับครีมหมักผมแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณห้านาทีแล้วค่อยล้างออกแล้วสระด้วยแชมพูที่ฉันไป mix ทรี ที กับโรสแมรี่นี่แหละค่ะแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆเรารู้สึกว่าแต่ว่ามันมีผมร่วงนะแล้วเราก็ไปพิจารณาผมมันเหมือนแบบเหมือนผมแพ้คัดออกอะค่ะผมที่ไม่แข็งแรงอะเขาลงที่รู้เพราะว่าอ่ะตอนนี้วันนี้โจปล่อยผมแม้กระทั่งคุณพลอยเองอะแทบไม่เคยเห็นโจปล่อยผมเลยรู้จักกันมาจะสิบปีแล้วเนาะไม่เคยเห็นค่ะโจอาจจะเป็นคนมัดผมตลอดแล้วเวลาสอนออนไลน์โจก็จะแบบหันซ้ายหันขวาประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะก่อนที่จะเริ่มใช้ตัว Clary Sage เนี่ยอยู่ครั้งนึงหันปุ๊บแล้วตรงเนี้ยมันเห็นเป็นขาวเข้าไปเลยอ่ะคือผมมันร่วงซะจนตรงเนี้ยค่ะมันเห็นเป็นรูเป็นหนังศีรษะเราเลยเราบอกหุ้ยตายแล้วทำไมผมมันร่วงเยอะขนาดนี้เห็นเป็นหนังศีรษะเราอ่ะตายตายตายคือตกใจมากเลยนะคะเป็นแบบข้างนี้ก็เป็นข้างนี้ก็เป็นแบบเป็นแง่งอย่างนี้เลยอ่ะตัวช็อกมากวันนั้นนักเรียนงงเลย teacher เป็นอะไร <laughs> ทำไมดูตกใจเพราะตกใจจริงๆก็ใช้ Clary Sage ตอนนี้ก็ใช้ไปแบบใช้ Clary Sage Rosemary นะคะ Tree Tree นานๆทีโจก็จะอ่ะมามาเบอร์กามอตบ้างอ่ะผสมเข้าไปบ้างอะไรที่เรารู้อยู่แล้วแล้วเมื่อประมาณต้นต้นเดือนนี้ค่ะต้นต้นเดือนนี้สอนสอนแล้วเราก็หันปุ๊บเฮ้ย อุ๊ย มันอุ๊ยอ่ะ มันอุ๊ย อุ๊ย มัน มันไม่เห็นแล้วอะ มันไม่เห็นแล้วอะ อย่างเงี้ยจริงๆ แล้วคลาสนั้นดิฉันก็หันข้างให้นักเรียนตลอด เพราะเราต้องการรู้ว่ามันไม่เห็นจริงหรือเปล่า นี่ เวลาหันก็จะทุกคนฟัง teacher นะคะ listen หันตลอด เป็นการเช็คว่ามันหายไปจริงๆ เพราะตอนแรกอะโจกลัวมาก เพราะว่าเอ๊ะสระๆไปทำไมผมมันร่วงตลอดอะ อ๋อ มันเหมือนแบบแพ้คัดออกอะค่ะ แล้วตรงนี้ที่เขาขึ้นมาใหม่อะ ต้องมองตรงว่าเราก็อายุเยอะแล้วเนาะ ไม่ใช่เลขสามเราเลขสี่แล้วเนาะ มันขึ้นมามันไม่ได้แบบ gray hair นะคะ มันก็รู้สึกว่าผม ผมดำเราอะมันเยอะขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าแบบดำปู๊ดไปเลยนะ เนี่ยเราจะรู้เลยว่าโอ๊ย มันดูแข็งแรงขึ้น แล้วเวลาหวีหรือเวลาจับอย่างเงี้ย ตอนนั้นคุณของคุณพลอยเนี่ยจับแล้วลวก จับจับแล้วเป็นรังแคใช่ไหมของโจนี่จับแล้วเหมือนแจกฟรีอะค่ะ ออกมาเป็นกำอย่างเงี้ย เหมือนแจกผมฟรีค่ะ ตอนนี้มันก็มีไหมมันก็มีนิดๆหน่อยๆเนาะ ผมร่วงปกติมันร่วงทุกวันอยู่แล้ว แต่พอนี้ดึงมาแล้วแบบเออจำนวนของมันน้อยลง เราก็เลยเออ ดีจัง แล้วมีอะไรช่วยเราได้อีก อ่า มีอะไรช่วยเราได้อีก เดือนที่แล้วโจมันจะมีโบโกใช่ไหมเดือนที่มีโบโก แล้วโจจับคู่เขามา petitgrain patchouli ค้างเขาไว้นานมากเลยค่ะ เขาเหงา โจก็ไปอ่านสองตัวนี้ไปทำอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ petitgrain ลดความมันบนหนังศีรษะ จ้า มาจ้า เราก็ต้องคิด เดี๋ยวก่อนนะ แชมพูจะตกใจไหม ใส่หลายยี่ห้อเหลือเกิน ใส่หลาย oil เหลือเกิน โจก็แบบไม่ได้แล้วล่ะ เราจะไปหมักทุกอย่างในแชมพูไม่ได้ เราต้องกระจาย เพราะไม่งั้นวันไหนเราไม่ได้สระผมเราจะพัง patchouli ทำอะไรได้จ้า patchouli เก็บไว้ก่อน petitgrain โจก็มาคิดว่า ถ้าเกิดเขาช่วยลดความมันบนหนังศีรษะ ฉันต้องใช้เขาเกือบทุกวัน เพราะฉันเหงื่อออกเยอะ ทำอะไร ฉันอยากได้กลิ่นเปปเปอร์มินต์เพราะมันหอมหอมเย็นเย็นๆ ฉันอยากได้ tea tree โลภโลภอยากได้ลาเวนเดอร์ แต่ไม่อยากเอาไปใส่ใน เอฟ ซี โอ เพราะว่าไปใส่หัวกลัวมัน ทำไงจ๊ะ ผสมน้ำเปล่าค่ะทุกท่าน น้ำสะอาดนะคะ ในนี้คือ dry shampoo ของโจเอง แก้คันศีรษะนะคะ ทำให้สดชื่น ในนี้มีหลายตัวมาก บอกเลย เดี๋ยวจะรบกวนให้พี่บีช่วยแชร์ด้วยนะคะ ในนี้ของโจจะเป็นน้ำเปล่า น้ำสะอาดนะคะ มีโรสแมรี่ มีเปปเปอร์มินต์นะคะ มีลาเวนเดอร์ มี petitgrain อันนี้หลักๆเลย อันนี้ที่โจชอบมากๆ แล้วบางทีโจก็อาจจะแบบถ้าเกิดเติมใหม่โจอาจจะใส่ tea tree เข้าไปด้วยนิดนึง เสร็จแล้วต้องเขย่าเขาก่อนนะคะ เขย่าก่อน แล้วทีนี้ฉีดไล่เลยค่ะ ฉีดเลย แล้วก็นวดนิดๆ ตรงนี้ ตรงนี้ที่ฉันนวดมากเพราะจุดยุทธศาสตร์ แล้วสิ่งแรกเลยคือ เขาเป็นน้ำ ฉีดตอนเช้าเดี๋ยวเขาก็แห้งค่ะ เขาเป็นน้ำใช่ไหมคะ เขาเป็นน้ำ เขาไม่ได้เป็นน้ำมันยังไงก็ไม่มัน ตอนบ่ายก็ฉีดได้ ตอนเย็นก็ฉีดได้ แล้วที่สำคัญพอฉีดปุ๊บ อยากจะใช้คำว่า top note อี เปปเปอร์มินต์ค่ะมันปึ้งออกมาเลยนะคะ แล้วมันเย็นทันที แล้วเวลาเดี๋ยวนี้เวลาคันหัวเราจะไม่เราจะไม่เกาเราก็จะแหวกแล้วก็ฉีด แล้วก็ปล่อยเขาไปแป๊บหนึ่งมันจะช่วยลดความคันได้จริงๆ อันนี้สำหรับตัวโจเลยนะคะ แล้วอันเนี้ยจะอยู่บนโต๊ะทำงานโจเลย อยู่บนโต๊ะทำงานตลอด รู้สึกว่าปวดหัว บางทีปวดหัวก็ฉีด แล้วก็เอามือนวดนวดนวด มันก็ช่วยได้ อันนี้จริงๆชอบมาก ทีนี้พอมาถึงตัว patchouli ตัวสุดท้าย เราก็ว่า petitgrain กับ patchouli อ่ะ เขามาด้วยกัน แล้วเขาก็ใช้ในพวกเวชสำอางอะไรเหมือนเหมือนกัน patchouli เขาต้องมีอะไรดีเกี่ยวกับผมบ้างสิ ก็ไปอ่าน คนที่ผมยาวๆนะคะ แล้วผม tangle ผมพันกันนะคะ patchouli ช่วยท่านได้นะคะ โจใช้ patchouli นะคะ แล้วก็ผสม คือตัวโจใช้ เอฟ ซี โอ แล้วก็ผสมกับ patchouli แล้วก็ เหมือนเซรั่มอะค่ะ ใช้แทนเซรั่มเลย แล้วก็หวี เพราะโจเป็นคนผมหยิกจริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ว่าจะไปไดผมที่ร้านใช้ตัวหนีบ มันไม่เคยอยู่ค่ะ มันฟู เพราะโจเป็นคนผมหยิก นี่คือแบบ patchouli นะคะ อันนี้คือ patchouli patchouli กับ เอฟ ซี โอ แล้วเขาช่วยทำให้มันแบบอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ลีบไปเลย แต่เขาทำให้ ผมโจ fluffy เขาก็ยัง fluffy อยู่ แต่เขาเป็นทรงเขามาด้วยกัน เขาไม่เป็นแบบฮ่าไม่ใช่เป็นซิมบ้าค่ะ ไม่รักกัน เขามาแล้วเขาก็รักกัน นี่จะบอกว่ามันดีมากอยากให้ลอง จริงๆ อยากให้ลองแชมพูบอกว่าถ้าใครที่แบบรอแชมพูอยู่ สามารถ ดี ไอ วาย ได้เอง เพราะน้ำมันของ doTERRA เนี่ย คือเขา pure แล้วมันไปผสมได้ แล้วเขาช่วยบำรุง อันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆ เพราะว่าตอนนี้เรื่องปัญหาผมคันหรืออะไรแบบนี้ของโจถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันก็คงไม่เนอะเพราะเราเพิ่งเริ่มใช้ แต่โจกล้าบอกเลยว่าคือแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คือปัญหามันแบบ หมดไปละ มัน solve ไปแล้ว ก็ต้องขอบคุณคุณพลอยนะคะ ขอบคุณ doTERRA ขอบคุณโค้ชทุกคนด้วย ทั้งที่บางทีนะ ยังไม่เคยคุยกันเลย แต่พอโจเข้าไปจอยสภากาแฟ ทุกท่านแบ่งแบบความรู้แบ่งความน่ารักอะค่ะ เรารู้สึกว่าเออเราได้สิ่งนี้จริงๆ ก็เลยต้องขอขอบคุณทุกคนตอนนี้ด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนมาผมสวยด้วยกัน นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เป็นยังไงคะบอกแล้วแซบของเรา อันนี้ยังเบาๆนะคะ คือคือแบบว่าตามดีกรีค่ะ เขามีแสบนครบาลแสบภูธร อันนี้เขาแสบภูธรนะคะ จะบอกให้ คุณต้องรู้นะว่านครบาลกับภูธรต่างกันยังไง ถูกปะ แซบแรกเขาแซบแซบนครบาล แซบที่สองแซบภูธรนะคะ ขอยืนยัน <laughs> ขอขอยืนยันตามที่คุณโจบอกทุกอย่างเลย เตรียมตัวสองชั่วโมง แต่ว่าเต้นสามนาทีอ่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันคือเวลาเราจะออกไปโชว์อ่ะต่อให้มันจะเป็นนาทีเดียวอ่ะแต่มันต้องเป็นสมบูรณ์แบบที่สุด ดังนั้นบุคลิกภาพค่ะ อันนี้เขาก็เป็นบุคลิกภาพนะคะ แต่เป็นบุคลิกภาพในเวของ นักเต้นระบำหน้าท้อง เป็นสิ่งที่เขาจะต้อง present เห็นไหมคะ สังเกตเห็นอะไรไหมว่าแบบ เออแม้จะแม้จะเขาจะใช้เวลาโชว์นิดเดียว แต่ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อที่เวลาออกมาแล้วคนจะเชื่อที่สุดนะคะ ดังนั้นแซบที่สามที่จะมาปิดท้าย อันนี้ของเราแซบแบบระดับแซบตชดแล้วนะคะ อันนี้ดีกรีสูงสุดนะคะ เอ่อ ก็เราก็เริ่มเริ่มกระเถิบแล้วจากในเมืองเราก็เริ่มกระเถิบไปแบบเอ่อภูธรนะคะตอนนี้ตชดมาแล้วค่ะ